สวัสดีครับยายนางครับผม
จ้าสวัสดีจ้า เด็ก
เที่ยวมาหวัดดีกันอยู่บ่เศร้า
แม่ว่าเอาฮอดกลางอีนางนี่ก็รู้สิมาหาอยู่
เอาเดี๋ยวนี้มันใกล้จ้อเมื่อสิเลขสิออกแล้วดิโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้แม่นี่
มันโค้งสุดท้ายแล้วเด้แม่ มื้อนี้27แล้วเด้
เออ เมื่อนั้นกายมาอยู่ที่แรกว่าสิแวะสัมภาษณ์อยู่เห็นผู้บ่าวเพิ่นนั่งอยู่หน้าบ้าน
ไผเหรอ
ปะโตว่าซั่นดอก
โอ้พ่อตู้ตู้เดช
บ่โอ้ประตูเดชบ่หั่นโอ้ยวานยายนางได้ผู้บ่าวใหม่บ่ว่าซั่นดอกว่า
เออตา ตาเดชเราอัน
ว่า
เราเที่ยวมาหาหมู่แม่มาหายายวันมาหาเมียตู้้หยังก็ตู้หยังก็
โอ
อ้ายตู้แต่งบ้านเพียงสีน่ะตู้เลิศ
โอ
เรามาหน้านี่เราก็มาแวะหาหั่นนะ
้ ครับ จะมาเห็นเพิ่นนั่งถอดเสื้ออยู่นี่โอ้
เพิ่นสินวดต้นแถวถอดเสีย
โอ้ย บ่เข้าไปกวนเพิ่นดอกเว้ยว่าซั่นดอกว่า
เพิ่นสิมานวดเพิ่นหัวก็มาหอดมาถอดเสียเพิ่น
หมอนวดผู้ใดเป็นหมอนวด
บุ้ยนายนี่พูด เขาไปมาหาเลี้ยงลูกเจนว่าใหญ่หมด คอยเอ็นตัวเป็นหมอนวดนะ
บ่ ป๊าดยายนางเป็นหมอนวดพร้อม บู๊ยผมบ่ก็ฮู้นี่เดี๋ยวนี้แหม ผมก็ว่ามันเก่งเลขเป็นอย่างเดียว
เดี๋ยว
เนาะ
เขาเจินว่าหลง มีโอนนั่นแห้งหลาย
เมษาว่าซั่น
อยู่ไสล่ะเลขปัจจุบันเราให้ตัวใดแน่
แนวเลขปัจจุบันมันก็มีนี่
เอาคือว่ามีที่เด็ดอันที่เด็ดอีหยังมาอีกบัดนี้งวดนี้
จะเลขลับมาบอกคุณแม่
ได้เลขลับมาบ่
เอาเลขรับหน้าก็ยังเขียนไปแล้วเนาะมือนั่นนะ
ใจหนูเบิ่งดู
บ่แม่นความหมายคือว่า
โอ้รับมือนี่รับมือนี่รับของปูน่ะ
คือว่ามื้อนี้มาที่เด็ดคักแน่แท้
โอ้ อันนี้ปูไหมานะนี่เลขปูไหมาเมื่อเช้านี่
เอ้าเลขลับสายธุดงค์บ่นี่ โอ้เลขลับ
714
เลขลับสายสิเอิ้นว่าสายหยังเลขลับสายวัด
สายทุรงสายทุรง
สายธุดงค์เนาะเอาสายธุดงค์ซะ
คือว่าเลขลับใจ
ลาง ลางเลื่อน
บู๊ยให้ยังกังเลยตัว3 ตัวบน 2ตัวล่างเลยตัวนี้
63 แมนให้ แมนบัดนี้เฮาสิมา71มันบ่มีมันมี47ตัวเดียวนึงแหม
โอ้เพิ่นวางไหนบัดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นวางไหน
กวินเอาตัง
เพิ่นว่า
บ่เพิ่นรับประกันอีหยังไดบ่
ประกันอยู่งวดนี้ว่าสิเข้าคือตัวเก่าว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
บ่ บ่ เพิ่นบ่รับประกันคันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่บ่
เมียซ้ำน่ะแหม่มื้อนี้ว่ามื้อนี้บ่าย 3 โมงสิไปคุณเด้อแม่ออกว่าซั่น
โอ้ตั้งที่มาให้เลขหรือตั้งไปเอาน้ำเพิ่นให้จังได
บ่เพิ่นตั้งมาเพิ่นมาวัดเพิ่นมาอยู่นี่3 มื้อแล้วล่ะนะ
โอ้ตั้งที่มาอยู่นี่3มื้อตั้งที่มาให้เลขมาโผดมาผายนี่นะ
มัน
บู๊ยงวดก่อนเพิ่นให้ถูกบ่
ให้ถือ3ตัวเดี๋ยวเบิ่งอัน
บู๊ยงวดก่อนให้ถูก3ตัว
เดี๋ยวเบิ่งดูนะ
บุ้ยสร้างว่าแต่คือเฮ็ดให้
อันนี้
FC มีความหวังแต่ลางคนกำลังสิไปหางัดเข่าอยู่ทั้งเราลงมาขายหาเงินไปซื้อ
เดี๋ยวหนูเปิด
เอายายหนึ่งแล้วแหงว่าตัว แล้วแหงว่าอันแม่นนี่นะ นี่เด้ ที่แม่ว่าน่ะท่านบ่ออกตัวนี้นะเนาะก็ออก
เอามันมีหลายปัจจัยเอาเออเอาลองเบิ่งดูเอา
ออกตัวนี้บ่นั่ง ที่ว่ามันมีมันยังอยู่สามตัวเนาะ
เอาลองอธิบายเนี่ย คุณยาย
มันอยู่สามตัวฮะ
เป็นจังไดอันนี้ส่วนเลขของคุณยายอันบ่นี่
เป็นจ้าเลขของแม่นี่
อันนี้โค้งสุดท้ายเด้อ FC เด้อครับผม อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วเด้อครับ เอา
4 7 3 8
นี่มันเป็นที่ อันนี้คือ เลขคุณยายนาง ใส่เลขลับอยู่ใส่บ่นี่เลขลับเราอยู่ใส่
ได้รับบอก
เออ
อีกนานนึงค่ะ
เอาเปิดเลขลับมา สรุปให้ข้าเจ้าเบิ่งสุอัน อันนี้เป็นเลขลับแม่นบ่
จ้าลองเบิ่งดู
เอ้า อันนี้เลขลับสายธุดงค์ตัวนี่ บ่แม่นไอ้คือว่ามีสายแรกอยู่
เอาสายแรกอีนางมันจะเปิดให้เบิ่งแล้วดีสามตัวเนาะ
อ๋อ อันนี้สายแรกเนาะ
สายแรกน่ะ สาย
เดี๋ยวเด้อค่ะ
มีอันใดแน่ให้ FC เบิ่งคักๆโลด
ที่เฮ็ด ที่เฮ็ดปานว่าตู้สมมัน
มัน
อันนี้สายแรกค่ะของแม่นาง
น่ะจักน้อย
เอาคักโลดเอาให้มันเต็มหน้ากระดาษโลด
เออเอา24ตัวขึ้นตู้สมวานเนาะต่อไป
อันนี้เด้อครับเด้อ
นี่
อันนี้เป็นเลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่1มิถุนายน2566วันเถอะความหมายอันนี้คือชุดของยายนาง
ข้างล่าง
ซื้อ
อันนี้ก็สิสังเกตเห็นได้ว่า เลขของ ยายนางนี่ก็คือ มางวดนี้ก็คือมา6ชุดเนาะทั้งหมดเนาะ
หลายตัวจังน้อยงวด
หลายตัวจังน้อยงวดนี้ให้หลายตัว
มักตัวใดก็นั่นเอาเด้
แห้งมาดูตัวใดแห้งเขียนให้เพิ่มหลายตัวขึ้น
อ แมน
จนเต็มหน้ากระดาษอ่อนๆจนเขียนใส่หน้าใหม่
จนได้มีหัวหน้าใหม่อีกที
ก็มี55 58 40 41 46 48เนาะ ส่วน เลขล่าง กับเลขเด่นก็เด่นไปที่7มาจับชุดเด่น7ก็มี38 72 73 74 76เน้นไปที่
นี่แน่ลูก
74ส่วนบนเน้นที่40โอ้เว้าบ่ละเอียดปานใดบางนึง
บอก ตี
แต่ว่าบัดนี้ในส่วน3ตัว902 904 905เนี่ยให้ว่า
อันแต่พ่อในเปิดขาย
เป็นเลขพิเศษวันเถอะเนาะ
ตัวนี้นี่ซื้อบ่ได้เลยนี่
อันแต่ยังบ่แห่ไฟ วันต่อไป
ตอนนี้
อ้าวบัดนี้ล่าสุดนี่มีที่เด็ดมาเพราะว่างวดที่แล้วพี่ผ่านมาเนี่ยเข้า3ตัวแม่นบ่
แม่ก็มักตัวนี้เลย
บ่แม่นาง
เออเข้าสามตัว
งวดว่างนึงนี่เข้า3ตัว
เข้าสามตัวของปู่น่ะแต่ว่าแม่บ่มักศูนย์ก็ยังว่า
บ่โอ้บานนี้เป็นงวดนี้สำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาเพิ่นหกก็ให้มื้อเช้านี่บ่
เออ แม่บ่มัก นี่ แมนให้มื้อเช้าล่ะเพราะว่าเพิ่นสิไป ธุระเพิ่น
โอ้
แล้วว่าหาบ่หามา
เพิ่นมาหลายมื้อเพิ่นหกก็ปล่อยมื้อเช้านี่
แมนเพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่นหาบ่ได้มาง่ายว่าซั่นยายเอาเลขไปในเด้อหามีผู้มาถามมาแล้วว่าสันเขาแล้วมื้อเช้า
โอ้เอามันก็ว่าตรงกันครับเลขคุณยายนางตัวน่ะ714นี่
เอา
เลขในเลขล็อกของยายนางก็มีคือกัน
มี
มี41นี่เนาะ
แมน 4174มี
74
41กับ74เข้าสแลบแก็บกันเบิด ซึ่งบ่มีแต่63นี่ล่ะแม่นบ่
แมนแมนเลข63 นี่
ซึ่ง 63ก็ เพิ่นก็ให้มาเป็นชุดล่าง ก็ถือว่าเป็นอีหยังถือว่าเป็นเลขใหม่อยู่ที่63นี่เนาะ
แมน
ที่ซื้อได้ก็สิซื้อได้63นี่ละช่วงเบือนเขาขายเบิดแล้วในลอตเตอรี่นะ
ออกดิหัน
พวก หาบ่ได้เลยในแผง
แต่04ก็บ่มีแล้วเนาะ
บ่มี
โทร ไปหาลูกว่าเป็นไรหามว่าสันเลข 904 เลข
มันมาจังไดเลข04ยายนางโอ้
หลายๆโตนะมันออกมาเมื่อแล้วจัง99จัง
โอ้เลขลา
19 อีหยังนี่นะมันออกมาเมื่อแล้ววันนี้มันเหลืออยู่แค่นี้
โอ้
วันนี้สัญจรได้ไหม
อาจนี่
สัญจร
นี่ล่ะเขาเจ้าว่าพวกเขาเจ้ามาขายเลขลอตเตอรี่ของเจ้าคือว่าเลขสัญจรจับยากเด้อสันจักไผสิเป็นหมู่เป็นจ่าแล้วว่าเนาะแม่นความเรา
แม่แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นนะ บ้านเลขที่ออกเลขนะ904หมู่11เด้
เยอะอีก <laughs> เข้าหมดเขาเลขเข้าหมด
เขาเลขแม่นางเบิดทุกโตเลย
เขาของเฮาหมด
ทั้ง 11ทั้ง 904แม่น
ว่า ว่า
ว่าแม่ว่านตัวไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้เนาะ
มันก็
บ่ได้ค่ะดัง หนูซื้อแต่73แม่นางนี่ละหลายหลาย
เอาเขาก็ว่าตัวนี้กันนั่นอยู่ที่เราจักสิร่างสิบน
เขาเอามาต่ำรถพร้อมป้ายทะเบียน273ตรงกันกับเลขแม่นางเลย
รถเกิดอุบัติเหตุ
อืม
พอดีครับไปเขามาตำทั้งข้างมาตำทั้งข้างตำพัวรถ
เออ
ต่ำทาง73พร้อมเนาะ
ตั้งทาง73 2273ป้ายทะเบียนรถนะ
อืม
มึงรู้เป็นตาเงิดบ่ ซึ่งก้อนหน้านะผมกับก้อนหน้ามือสิเกิดนะ
อืม
คืนก่อนสิเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ผมฝันว่าผมได้ขับรถคันนี้
แน่
ขับไปแล้ว ขับไปบ้านที่ขับไปหาไผขับไปหาสรพงษ์มาเนี่ย
ยาย
สรพงษ์กำลังนั่งอยู่ในมา
อืม
อยู่ใน ม้าหินอ่อน
อืม
พอดีผมเห็นท่านผมก็จอดรถแล้วลงไปเว้ากับสรพงษ์เว้าพันเว้าเลี้ยงรถกันบัดนี้ เว้าเลี้ยงรถรุ่นนั่นดีรุ่นนี้บ่ดีว่าซั่น
อืม
กันเลยว่ามาสงสัยว่าอ้าวสรพงษ์อายุเท่าไหร่แล้วเนาะเกิดพ.ศ.เท่าไหร่คือสิจังไดว่าซั่น
ว่าไปถามเลย
FC คอมเมนต์มาเมื่อนั้นว่าสรพงษ์73
แม่น
แม่น
ว่าซั่น
แม่นแม่ก็
ก็มา
73
เขียนไว้อยู่ดิ
บัดนี้73มาตรงกับเลขทะเบียนรถคันผมขี่ไปหาสรพงษ์พอดีแล้วตื่นเช้ามารถคันนี้มาเกิดอุบัติเหตุมอไซค์มาเฉียวทั้งข้าง
อืม
อืม
เจ็บสอง
เจ็บสอง
ผู้ขี่มอไซค์ได้เก็บผม
เจ็บสองดิบัดนี้นั่ง
เจ็บสองคน
เออ
เจ็บสองคน
หันละเจ็บสองดิ
เจ็บสองมาเจ็บก็ไปยังนั่นต่อ 2 2 7 3
เอา 2273นี่รถน่ะ
หันละก็ยังว่าเจ็บสองก็ยังว่า <laughs> เจ็บสองนี่
เจ็บสองแต่ผมเป็นผู้ขับว่าเป็นหยัง
อืม
แต่ว่ากันชนผมมุนปุ้ย
อืมได้เสียให้เขาบ่หัน
วันนี้แหละที่ฟาดลงหนักๆแม่
ฮะ
ไผหันเสียให้ไผบัด
โอ้กะซอยค่ารักษาข้าเจ้าหั่นล่ะ
แล้วรถเจ้าของมุน
อืม
ซอยค่ารักษาข้าเจ้าก็บ่เป็นหยังดอก
อืม บ่เจ็บบ่หยังบ่หันนี่
ก็ธรรมดา
ผมบ่เก็บผมนั่งอยู่ในรถผมบ่เก็บ
บ่ผู้นั่นน่ะเจ็บขาหักขา
ก็เจ็บขาธรรมดา
บ่เก็บขาก็บ่มีห้อยถลอกปอกเปิกดอกว่า
เพราะว่าเพิ่นมาต่ำเฮาเด้
เขามาต่ำเฮาเป็นหยังเฮาคือได้เสียบัดนี้เฮาเป็นรถใหญ่
เพิ่นมาตำ ก็บ่รถใหญ่รถน้อยก็ซอยกันไปหั่นล่ะก็เบิ่งแยงกันไปหั่นล่ะความหมายก็ได้ ที่จริงรถ ผมมันก็มีประกงประกันอยู่ดอก
แม่น
แต่ว่าบัดนี้
เต็มประกันเขา
ถือแล้วเลขนะ73นะ
เนาะ72หรือสิอันนั้นอัน
เจ็ดยังก็มีของแม่นางเบิดทุกตัว
น่าสมว่าที่บัดเดี๋ยวฟังแม่สิเว้าแล้วบัดนี้อันเด็กน้อยแล่นมาคือจังลูกหมอวิไสนี่แหละว่าซั่นแม่ยิ่งสองคนว่าซั่นเอาสิบ่เป็น11บ่ฮือ12แม่เพิ่นยังว่าโอ้ยหลายตัวเด้ว่าซั่น
เนี่ย อยู่ไสล่ะเอามาโชว์เนี่ยเลขเยอะนะ
ของแม่นางนะ
เอามาโชว์อันใดลูกหมอวิชัย
อืม
จังไดค่อยไปรู้จักลูกหมอวิชัย
ลูกยายเอาลูกยายบวชศรีน่ะน่าสมน่าสมบ่แม่นแม่ดิ
อืม
นี่
มีเบิดทุกตัว76ก็มี
อืม76อิหยังก็
มันขาดตัวใดที่ยังบ่มีน่ะ
มีหมดซุโตแต่ 83 ก็มี
เลขดังๆมาตัวใดยังบ่มีเอามาเขียนเพิ่มอีก
ของเฮามีเบิดแล้วตอนนี้ในป้ายทะเบียน
83ก็มี บ่มีแต่63
63บ่ทันมีเขียนลงไป
แม่นเอามีแล้วอีกหน้าหนึง
โอ้เอาเป็นเลขไอ้สายธุดงค์เนาะ
ค่ะ
แม่น
รับวงในสายธุดงค์
อืม
เนาะ
ให้ฟันตัวเดียวดูอะไรมาล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้
เลขติด6แล้ว
76
เลขติด 6บ่
ลางดิ ลางดิติด6
เอ้ามาตรงกับพี่แดนได้
มั่นใจว่า6มาล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น
งวดนี้เนาะ
แม่น แต่ว่าอันบนนี่นะ
67น้องใจบุญ
เอา แม่ก็สิอันมักหาเด้อแม่จะเว้าที่มาของมันบัดนี้มันวันพฤหัสแม่นบ่
ค่ะมันพฤหัส
วันเลขออกวันพฤหัส
ครับ
มานี่ <coughs> อันวันเดือนหยังบัดนี้เดือน5อยู่บ่ฮึเดือน 6เดือน6แล้วบ่
เดือน6แล้วเนาะ
ครับผม
เดือน6ที่เดือนนาน
บาดนี้ อีหยังเนาะก็ที่เขาต่อมาว่าบัดนี้มันมี35อยู่ดิ
ครับ
3โต5 3โตแม่ก็ลืมซะแม่อ่านแล้วนะ
ครับ
835
บ่มันมี5 3โต มาคือว่า หมายถึงว่าวันพฤหัสลืมยังวะ
เว้าซื่อเถอะว่า
อืม
ตอนนั้นบอก
เพิ่นเลขนี่ พวกผมถูกซุงวดเด้ยาย
อืมมันหังบ่ถือกาย
มันหั้นบ่ถูกหลายมันซื้อยายลางคนว่าหมู่เจ้ารวยเป็นพันล้านแล้วบ่ว่าซั่น
อืม
<laughs> ที่คอมเมนต์มา
ลางคนว่า ผมก็เลยว่ามันบ่รวยเป็นพันล้าน
อืม
ไอ้เรื่องของเรื่องซื้อพอได้ใช้ได้สอยไอ้คนซื้อหวังฟุกเนาะกับซื้อหวังถูกมันมีสองแบบ
อืม แม่น แม่น
คันซื้อหวังฟุกเนี่ย เนาะ
เขาต้องซื้อหลายๆ
ถ้าถูกได้เที่ยละหลาย
แม่น
แต่ว่าคันซื้อหวังถูกมันซื้อเลขหลายโตถูกมันได้หน่อย
อืม ถือเลขเล่าถือนู่นนั่นนี่นำ
นะ ครับ
โอ้เด็กเล่าบ้านปังคักน้องใจบุญบอก67ว่าซั่น
แม่นบ่ที่เขาถามน่ะ
แต่ว่า
คน
ออกแล้วหั่น67
บัดนี้มีเทคนิคมาสอน
อืม
พวก FC เพิ่นโทรมาบอกเนาะอีพ่ออีแม่
อืม
FC โทรมาบอกมันมีหลักการสังเกตง่ายๆตัวเลขสิออกตัวใดว่าซั่น
เออ ว่า
ช่วงเลขสิออกให้แข้งหูฟังดีๆ ให้แข้งหูฟังดีๆช่วงก่อนเลขสิออกน่ะ บัดนี้เลขเขาสิมี10หลักแม่นบ่
อืม
ปกติเลขเขาสิใส่10หลักก่อนสิหมุนแม่นบ่
แม่น
ให้ฟังดีแข้งหูฟังว่า คณะกรรมการจะทำการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขคันเขาเสี่ยงตัวใดให้ตัดออกไปเลย เขาเสี่ยงน่ะ
เอาไปเสี่ยง
ตัวใดเขาเอาไปเสี่ยงให้ตัดออกไปเลยเอาไว้แต่ตัวที่มันสิยั่งออก
เอาไปยัง
ถือรถเลขช่างเป็นบ่ ต่อไปคณะกรรมการจะทำการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขนั่น เริ่มเสี่ยงลูกบอลหมายเลขไปเสี่ยงแล้ว อันนี้ให้ฟังดีๆ
เสี่ยงเลข 9 เลข
เด้อ
0 เลข 3
ถืกโลดคันเป็นซั่น
โอ้ย นอกจากอะ ไผสิไปสังเกตคักปานนั้น เฒ่าห้อมตายแล้วเนาะ นางยังบ่ได้คิดว่าจังซี่จักเทื่อ
เขาว่าไปเสี่ยงดอก เขาย้อนลงบททุกลูกนั่นล่ะ
ก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าผู้เว้านี่ แม่หัวขวนผู้เว้านี่ที่อยู่นี่
โลกเพื่อนบอก
เออ โอ้ยเนาะวันนี้
เอา บาดนี้ก็สรุปเนาะแม่เนาะ ตัวเน้นก็ยังคือเก่าแม่นบ่
แม่น ยังคือเก่า บ่เพิ่ม เพิ่มอีกหน้าหนึ่งต่างหาก ครับผม โลดว่าซั่น
ตัวเน้นก็ยังคือเก่า สำหรับไอ้ในสูตรของยายนาง ก็มีเพิ่มใหม่มา ก็คือเลขวง เลขลับสายธุดงค์
แม่น
เนาะ
โอ้ เจ้าตั้งชื่อ
ให้สามตัวบนสองตัวล่างมาเลย ซึ่งพ่อแม่พี่น้องท่านใดก็ชื่นชอบก็ลองไปพินิจพิจารณา ผิดถูกจะว่ากันครับผม อันนี้เฮาตามตัวเลข ให้พ่อแม่พี่น้องได้มีโอกาสเอาไปเป็นแนวทางซื่อๆ ชอบก็จัด ก็ขัดก็ผ่าน ผู้หมุนอยู่บางกอก ผู้บอกให้อยู่ภาคอีสานนี่ ฉะนั้นแล้วมันก็มีความเป็นไปได้แล้วก็ความเป็นไปบ่ได้ ใช้วิจารณญาณดีๆ ครับผม บัดนี้ก็สิรบกวนคุณยายนางส่ำนี้เลยครับผม บัดนี้เนาะ
จ้า โอ้ย ฮ้อนหลายเนาะ
ครับผม ฮ้อนตัว ว่าแต่แดดออกมันฮ้อนโลดดิ
แดดบ่ออกก็ฮ้อน
คันแดด ฮะ แดดบ่ออกก็ฮ้อนบ่
แดดบ่ออกก็ฮ้อนเมิด
เห็ดสิออกตัว เห็ดอีหยังบ่สิออกเนาะ
ออกเบิดซุเห็ดแล้ว แต่ว่ามันน้อยอยู่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ มันยังบ่ออกหลาย
เห็ดผงขมก็ออกแล้ว เมื่อวานเขาเจ้าเก็บ
บ่
เห็ดหอม
ครับผม อ่ะ บัดนี้รบกวนยายนางส่ำนี้ครับผม
จ้า
เดี๋ยวจ้อมื้อสิออก ก่อนมื้อสิออกมื้อหนึ่งก็สิมาสอบถามความเปลี่ยนแปลงอีกทีหนึ่งเนาะยายเนาะ
บ่เปลี่ยน เดี๋ยวมีแต่สิมาเพิ่ม
เออ เอาเพิ่มอีก ให้ว่าเขียนทีละสองหน้าโลดเนาะ
จ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับคุณยายนางครับผม
จ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบใจมากๆ